สบายดีป้าลุง มาไว้ สบายดีพี่น้อง
โบ่งเด้ประดำโบ่งมีลูก ยังเลย
ตัก
ตาแกงใส่
สาธุจะนอนผู้ช่วยเขา
มานี่ คืออันนี้ก็มีอีกแล้ว ไม่ออกไปดีกว่ามั้ง
กะตาแกงหน่อไม้สองถ้วย
พอแล้วป่ะ นี่ตักใส่ถ้วยใหญ่ ตัวนี้ก็
เอามาร้อยแน่ช่วยเขาทั้งหลังมึงนะ
ใช่
แกงหน่อไม้ยั่วๆจ้าสบายดีเด้อพี่น้อง
นั่นเหรอสวัสดีปะลุง
บ่ได้ปิ่นหามึงด่า
อันนี้
เอา
เอาไหมเอาไหมสนะ
เอา
มาลูก
เอาห้องหมู่บ่ได้ปิ่นหากันเนาะ ตักเธอเดียวโลดได้เอ้ยมันจังบ่ได้ขึ้นมาตักอีก
สามถ้วยเลย
สองถ้วยหั่นแล้วสองถ้วยกะเบิดหน่อไม้มึงได้ใช้สิบ่ฮอดสามถ้วยนะ
มีแต่เห็ดเข็ม
มันบ่มีเครื่องแกงหลายมื้อนี้มื้อน่ะใส่กับแป้งใส่มักอื้อมื้อน่ะแซ่บ
มึงบ่คือบ่โทรหา
กับแป้ง กับแป้งกับปูคนละอย่าง
บ่ คือบ่โทรหาหญิงคำจ้ะหญิงคำมันมาส่งด่วน
ไปสามมื้อสี่มื้อยังบ่ทันได้มาอยู่
วันนี้สิใส่นี่
หญิงคำมันได
หมอออนเอาข้าวโพดไปส่ง
ตักเขาให้แน่
ข้าวโพดแต่มื้อนะพ่อแต่มื้อเฮาพ่อ
แคทเอาในตาขาว
มันก็บ่เสะบ่แล้ว
เอาของนางบ่มาเห็นเนาะสินะได้ อิหยังก็ลอย
โทรหายิงอื่นบ่มีรถมา
เอายื่นแนวตักข้าวออกมาหน่อยด้า
บ่
จองตักข้าว
พ่อก็บ่ขึ้นมาเอาเนาะ เว้าหญิงคำน่ะ
เอาลูกเอาไป
จักแล้วเอาไปให้เอื้อยเอาไว้เอาไปนี่ถ้วยนี่ นี่ถ้วยตัวบ่มีหยังนี่เอาไปให้เอื้อย
โอ้ยใช่นะ บ่ได้
สองถ้วยก็บ่เต็มซ้ำยังอยากใส่สามถ้วย
พอดีเลยนะ
อยู่บ้านมันก็บ่ได้หยัง
วันนี้ไม่มีเครื่องเน้นๆนะคะ มื้อน่ะเครื่องเน้นๆ
นี่น้ำมันเน้นๆนะก็เฮ็ดเค็ม
เห็ดเค็มเน้นๆมื้อนี้ ซิมก่อน
ไปกินจอง
แม่เพชรมื้อนี้น่ะ
โอ้ยกูสิได้แจงติดลายบ่เป็น
หากเพชรมื้อน่ะบ่ได้เพชรใด หากมื้อนี้น่ะเพชร
ล้างมือน่ะใส่หน่อยกับ เพชร
ขออนุญาตใส่มือนะพี่น้องอีกเกิ้ง
ตักน้ำมาด้าสิช่วยเขานี่
ทำกินแล้วนะนี่
เอาลงไปโลดพาเขานะเจ้าหน้ากูและ
หมดจอมากินนำกันเด้อพี่น้อง
เห็นปะ
เสสะดุดสะเดอดะ
เป็นสะดุดจะอดเลย
ยืนให้บักแว้น่ะดะ
เอาก็สิทับหัวหมอเอา
พี่จากหัวคนแล้วมัน
เอาแม่กองดำๆมาเด่น
โอ้สองถ้วยเต็มบ่
กินหมองมันกว้างจ้ะลูกหมองใต้บอกข้าหมักโม่เออ
เฒ่าแม่แกงหน่อไม้
กิน
ต้อนรับหลานชายกับหลานไผ่
มาแต่ป่าอ้อย
แกงหน่อไม้
มาแล้วปะ
มาแต่ป่าอ้อย
ทั้งที่ผมเคยกินเหมือนแกง อ้อย
อีหยัง
เราอยากเมื่อเลย
สิพาเมื่อนี่
เนี่ยยังไง
กินแล้วก็เมื่อ
ถ้ามันเล็กน้อยนะหายงางาบ่จ้ะ
สบายดีปะลุง เอาไป
มามาพี่น้อง
ไปขอเอา
แกงหน่อไม้ต้อนรับลูกชายกับลูกไผ่
ไปขอเอาไว้ลูกนะไปเอา กินข้าวแล้วบัดนี้เมื่อยลี
ทำ
โอ้จะเหียเอามือได้ถือ
ไก่น้อย ไก่น้อยไก่น้อย
อะลูกอะ
ได้เมื่ออยู่มื้อนี้นะ
ไปเอาติ๊บข้าวให้แทกไปเอาถ้วยข้าวมาให้แทกหน่อยมาไว้
ยังมีหมอกโม่อีกเดียว
ตอนแรกอยู่กันพอดี แข็งๆของ
เฮ้ยจุปีกว่าจุ๊บ
น้องไม้น้องไม้ลูกชายกับลูกไผ่ซื้อเด้อ
ซื้อเมื่อกี้
ว้าป่วย
ไปซื้อ
เขาหาแล้วซื้อ
เขาซื้อ
กูคอนำบักเว100
เออ
คอมันสุดหนึ่งมันบ่ใหายคอมันซื้อหน่อไม้
มามา
อย่ามาบังกล้องดิลูก
มาเด้อ
แต่ได้จะมีเหรอ
อย่า บ่ได้เมื่อเล่นน้ำอันอีเคี้ยวดอกคะแนวนี่
บ่มันคือตาเขาเสียโลกมันสบาย
เอามันจังเย็น บางครั้งนั่งทั้งแท็กหันเด้ลูกนะ
นี่นั่งน้ำเผาบุก
นั่งทั้งแท็กนะ เอาเราบ่กินบ่แหว
เนื้อเราบุก
เมื่อแห้ง
ยังเมื่อแห้ง มาฮอดบ้านเลยก็ยังบ่ฮอดเฮือนเลยเนาะเราก็อยากเมื่อแหละมา
เห็นผู้สาวในอยากให้ใหญ่
ห่วยเราบ่ได้มักเราก็ยังว่าเรามักผู้งามๆ
ผู้สาวหาอยู่ค่ะ
ฮัลโหล
มาเลย
อ๋อข้าวเหนียวคันบ่กิน
เอาไหม
อยู่ครบทีมมัน
เออจังอีแม่กินข้าวแล้วก่อน
จักหน่อยเดี๋ยวเมื่อ บักสั้นก็เงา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 
อยู่ครบทีมครอบครัวบ่ละจักโอ้
ไม่ได้บักยังนี่หน้าเลย
คือหยับอะไรแท้
ไง
อีหยังลอยนะ
มันบ่อยากให้เขาจับกับปลาแดกยังกลิ่นคักแต่
บดีป่าลุง
เราเรื่อง มาแม่แม่
งัวเต็งผู้แกงบ่กินมันก็บ่มีแม่นเลยเฮ้ย
กินเบิร์ด
ใช้ยาเบื่อ
ประดามใส่ยาเบื่อแล้วค่ะ
ประตูนี่นะจองมันงับมาดังจอง
ก็สั่งมันแล้ว
ลองไปก่อน
จักหนังจังได้บูซู
แขนใส่ข้ออีขาวนะฮัม
กูเลยยังอิ่ม
วันที่เท่าไหร่ก็
ห่วยวันที่
เ 21
21 บ้าบ่
เช้า
เลือกตั้ง
วันที่ 20เบิด
อ้
สิแล้วแล้ว
มื้อ
าวมื้อนี้นะ สบายดีพี่น้อง
คันไปที่ 21มื้ออื่นก็เลือกตั้ง
แกงหน่อไม้
ปลาร้าน่ะปลาร้าน่ะเรามาเลือกตั้งแล้วพอดี
เจ๊ดำต้อนรับ แกงหน่อไม้ร้านไผ่ร้านทราย
ยังสดอยู่
เพราะว่า
สดๆจากก้อโลละ
ปลาร้าเราสิขึ้นรถตอนแรกวันอาทิตย์เด้พอดีเลือกตั้งแล้ว <laughs> เรามาเป็นเด้อปลาร้า
เนี่ยบ่ได้เลือกซะ
อ้าวเรามาตอนแรกวันอาทิตย์
กะขั้นคำๆนะประท่านขั้นบ่ายๆนะท่าน
โอ้ยมาได้สิไปทันอยู่กรุงเทพพู้มาวันอาทิตย์ก็ฮอดวันจันทร์ตอนบ่ายพู้ เราสิมาเปลี่ยนบัตรบัตรเราเบิดอายุ
เลือกตั้งแล้ว ก็ยากเนาะ
ยังตัวต้องเลือก
ทุกคนเอาไปเยี่ยน
อ้าวอีด้าคือไปกินข้าวจ้าเอากินละแม่
มันได้เขาจะ
เอาไปกินโลด เอาไปกินโลด
นะ
ถามมัน
ขนาด
กินหลายๆเนี่ยได้ขึ้นมาอาทิตย์หนึ่งให้มันอ้วนลงไป กูย้านบ่อยากไปอยู่มาอยู่เป็นทิศเลย กูย้านอยู่
อยู่บ้านผัดหาเงินผัด กะมันพอแต่ได้ใช้มันบ่ได้เก็บ
แวมสงกรานต์มึงสิขึ้นมาอยู่
ลงมาแล้ว
ยังทำมาไปเดียว
ฮะ
เอาเงินมาลูก
ทำมาเพื่อ
ถามมาเฮิงไปไหน
ได้เงิน
ความเล่นนะมันบ่ซ้ายดอกเล่นยามใดก็ได้
อันแรก3มื้อ3คืนพอ
เบิ่งเอา
ฮะ
เบิ่งเอา
เบิ่งเขาไลฟ์สดเอาเนาะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่จะพาไปหลีตรงกลาง ไม่ใหญ่จะพาไปเที่ยว
ไปดึงมาใหญ่ลากอยู่แถวคลองนะโลดแม่เจ้พอเฮียไปโลด
พาไปเที่ยว
บ่ม่วนก็ม่วนเอา ได้อยากได้เงินเพิ่น กูน่ะยังแหน่นอยู่กินข้าวหลายเนาะ มันสิแน่
แซ่บอยู่ลอย บ่แซ่บเท่ามื้อน่ะบ่ลอยมื้อน่ะเครื่องครบเนาะบ่จักกระป๋อกระแป้ง
ล่าสุดก็โทรหาพักมาแหยะก็บ่ตอบหากูก็ได้แกงใส่หน่อไม้อันผักอันขะแยง
อีใหญ่ไม่พามึงใหญ่กี่คุยมึงเด้อ
มันบ่หับบ่ตอบเลยแชทไปกะ
มันอยู่หน้าพู้
ยันแม่น ยายทองไปเบิด <laughs> หมองมันง่าย
บ่อันยายทองประตูอี
ตุย ยายทองน่ะพักตุยมันยายทองตุย
บ่กินบ่แกงหน่อไม้นี่หัวหน้าเสื้อเหลืองน่ะ แกงหน่อไม้บ่กินบ่
เอา
หนีบน้องซะเด้อลอย
ร้อยน้ำออก
มาห้ามถอยที่ละลูก
ถอยถอยเอ้ยแก้เก่าออกนะลูกถอย
ยามใดยามนั้นกินข้าวน่ะจักไปเฮ็ดแนวใดจั่งให้มันแค้น มื้อน่ะก็ลงมาแต่โรงเรียนซุมกูนั่งกินแซวๆอยู่บ่มี
เงินทำไม
สู้แกงนี่อยู่แซ่บบ่
ไผแค้น
มาแท็ก
เอื้อยสิออกมา
แค่แล้ว
แกงใส่หยังเด้อพี่น้องเอ้ย
แกงคือกันนะพักทะแยงตัวเอาไป
ทาหน้าพักตา
ใส่ย่อมาอื้อของแก
นั่นแหละครับ
อืม
จ่อใช่ปะ
ดำโลดดำโลดผูกจอกก็ได้ดำโลด
ดอกไม้เหนียวใช่
ซ้ำนี่แหละขาวนะ มันจังแสบเราไปเห็ดพงคือมึงนะมันพงโพดจือไว้เด้อเห็ดจำนี่แล้วนะ
บ่ไม่จืดแล้ว
แต่น้ำสิหลาย เริ่มเนาะ
เอ้ยนอนกับสิแกงคือกัน หางยังถานำยานาง
เนี่ยเป็นแรง
<laughs> กำลังซื้อ
เจ้าอิ่มอยู่พอจะ
น้ำยานางกำลังซื้ออยู่ตลาดพอดีมาแกงกินบ่ายหนึ่งบ่ายสอง
พอมึงกินข้าวบ่ ไอ้บ่ เอาลูก
นี่ผู้หนึ่งผู้น้อง เนี่ย งอบบ่
มึงเอาในนี่ดำ
เอออยากเล่นกัน เมื่ออีแม่กินข้าวแล้วก่อนเมื่อส่งแกงหน่อไม้ไว้ให้พ่อมึงจังเมื่อ
เที่ยวแท้
ให้แม่ใหญ่อยู่สวนเผามักโม่
หยาสู่ หยา
งานในผักขะแยงบ่ งานในผักขะแยงแห้งมื้อน่ะใส่ผักคาใส่ผักขะแยงเออมื้อน่ะใส่ผักคาใส่ผักขะแยะผักคานางแถมให้มื้อนี้จงฉันบ่มี
ตอนแรกมันแสบมาค่ะ
แซ่บได้มื้อนั้นน่ะ
ราคานั้นบ่บ่งเลยบ่แบบ
ชื่อบังโม่ซอยเลยเด้อ เจ้านุช
ได้ก็ซื้อเจ้าวะ ทำผักเสริมก็เป็นเท่าไหร่ซื้อเมื่องาน
ข่อยบ่ได้ให้เจ้าซื้อซอยเจ้ามาซื้อเอง ข่อยก็โพสหาลูกค้าข่อย หน่อไม้จนบ่คู่กัน
ขอบ่ซื้อผักเจ้าแล้วบัด
ไอ้ปืนแกงบ่
นั่งดีๆนั่งดีๆสบายดีปะลุงนะ ว่าไว้ บ่พาเมื่อเล่นนะเอ้ยเขียวคันบ่สบายดีปะลุง พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสิไปกินข้าวแล้วหิว
ฉลองเลย น้องเลยฉลอง
ต้นนี่คือมีแต่ต่อ